สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ สิบแปด กันยายนนะครับในด้านของวันนี้นะครับมีมวยดีๆชกกันที่เวทีมวยนะครับราชดำเนินเป็นศึกมวยไทยพลังใหม่คู่มวยที่จัดได้น่าดูคู่ขี้สูสีนะครับรวมถึงด้านของฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้มีหลายรายการด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของฟุตบอลนะครับคาราบาวคัพของประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็ในด้านของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับโดยเฉพาะด้านของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นไฮไลท์จะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตัวแทนจากประเทศอังกฤษนะครับเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมรับมือกับทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับตัวแทนจากประเทศอิตาลีนะครับซึ่งผมเมธาก็จะวิเคราะห์วิจารณ์ครับสองช่วงด้วยกันช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับช่วงที่สองวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศครับคัดให้เน้นๆนะครับห้าคู่เหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้เหมือนเดิมนะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดด้วยนะครับสนอกสนใจรับข้อมูลข่าวสารวงการกีฬานะครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองรวมถึงด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลและที่สำคัญมีกลุ่มลายเสียงให้ฟังฟรีๆมีกลุ่มลายเสียงให้ฟังฟรีๆนะครับในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดสนอกสนใจสมัครเข้ามาได้ช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนั้นนะครับผมเมธาการันตีเรื่องกีฬามวยและฟุตบอลนะครับอ่ะเราเข้าสู่ด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยพลังใหม่ค่ำคืนนี้กันเลยนะครับในด้านของมวยวันนี้นะครับศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับมวยทำการชกในช่วงเวลาครับ สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับคู่แรกเรื่องของวันนี้จะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางตะวันฉายอัปคัตมวยไทยวันนี้เจอกับทางเจ้าธนงเดชครับทอพัฒนาวาดนะครับมวยคู่นี้นะครับเจอกันในเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ตะวันฉายนี่ขาดไป หนึ่งจุดสอง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนทางเจ้าธนงเดชนี่ก็ขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับมวยคู่นี้เลทเปิดทางเจ้าตะวันฉายต่อ ห้าสาม นะครับทางตะวันฉายครับเป็นมวยเพศฝีมือนะครับครบเครื่องไอคิดหมองมวยหลากหลายดักเตะดักถีบดีส่วนทางเจ้าธนงเดชครับเข่าในเหนียวแน่นตั้งรับ ดีครับสำหรับทางเจ้าธนงเดชแต่ว่าวันนี้เสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างช่วงชกนะครับวันนี้ต้องพยายามเดินเข้าหากว่าจะเข้าถึงตัวทางตะวันฉายได้ผมดูเหนื่อยถึงตะวันฉายจะมาน้ำหนักขาดก็จริงแต่ว่าในด้านของไอคิวสมองมวยนะครับเกมภายนอกวงนอกนั้นผมรู้ยังดูดีกว่ามวยคู่นี้ครับผมชอบในด้านของทางมุมแดงก็คือทางเจ้าตะวันฉายนะครับอัปคัตมวยไทยครับคู่แรกวันนี้นะครับชอบตะวันฉายคู่ที่สองครับรูฟี่ครับตองพัทลุงครับวันนี้เจอกับทางพลังทรัพย์นะครับรานามอเตอร์และทางพลังทรัพย์รานาฮอฟเตนะครับมวยคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่ง ร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ครับรูฟี่ลดไป ศูนย์จุดแปด ส่วนทางพลังทรัพย์นี่ก็มา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์เท่าพิกัดนะครับมวยคู่นี้นะครับในด้านของทางรูฟี่เป็นมวยรุ่นพี่นะครับกระดูกมวยเบอร์มวยแข็งโป๊กครับวันไหนโชคดีดีใจหาย วันไหนจะจะหลุดก็จะถือว่ารั่วไปเลยสำหรับทางเจ้ารูฟี่แต่ว่ากระดูกมวยเบอร์มวยดูดีกว่าแน่นอนครับส่วนทางชาวพลังทรัพย์เป็นมวยรุ่นน้องก็เป็นมวยเพศนะครับฝีมือครบเครื่องไอคีสมองมวยหลากหลายดักเตะดักถีบดีสีเสื้อหน้าเสือตัวเงินแข็งโป๊กนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวผมเมธานะครับยังรักยังชอบครับในด้านของทางมวยรุ่นน้องก็คือทางเจ้าพลังทรัพย์นะครับรานานะครับมอเตอร์ครับในด้านของมวยคู่ที่สองชอบทางพลังทรัพย์นะครับชื่นชอบในด้านของจังหวะนะครับการเอาตัวรอดครับจังหวะหัวจิตหัวใจของน้องเขานะครับและคู่ที่สามครับคู่รองวันนี้นะครับ สิงห์อุดรนะครับฟอร์ดรามอินทราครับวันนี้เจอกับทางเจ้าออมสินนะครับพอพระจรวาดมวยคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับสิงห์อุดรน้ำหนักไป หนึ่งจุดสอง ส่วนทางเจ้าออมสินนี่พาขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับมวยคู่นี้เลทเปิดทางสิงห์อุดรต่อ สิบเก้า นะครับทางสิงห์อุดรนะครับเป็นมวยเพศฝีมือซ้ายจัดจ้านไอคิสมองมวยครบเครื่องหลากหลายส่วนทางเจ้าออมสินนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นมวยประเภทครับอาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงเตะหมัดศอกคมนะครับที่สำคัญนะครับมีนาทีเช็คบินในด้านของมวยคู่ที่ส่วนตัวผมเมธาผมชอบมวยรองทางออมสินนะครับพอพัชรวาทในด้านของมวยคู่ที่สามนะครับและคู่ที่สี่เป็นคู่เอกวันนี้ครับโรบอคอปนะครับแรดโกยิมนี่เจอทางพรพิทักษ์นะครับซูจีบักหมี่เกี๊ยวมวยคู่ที่เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับโรบอคอปนี่มาลดไป ศูนย์จุดห้า ครับส่วนทางเจ้าพรพิทักษ์ลดไป ศูนย์จุดสี่ ราคาเลทเปิดทางพรพิทักษ์ต่อ สิบเก้า นะครับทางเจ้าโรบอคอปนะครับอาวุธมวยครับหนักหน่วงรุนแรงต้นๆลุ้นนับลุ้นน็อกส่วนทางเจ้าพรพิทักษ์นี่ก็ถือว่าเป็นมวยเพศนะครับฝีมือครบเครื่องไอสมองมวยหลากหลายแต่ว่าโดนหนักๆก็ไม่ค่อยได้เหมือนกันครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวผมชอบมวยต้นๆนะครับหนักหน่วงรุนแรงคือทางเจ้าโรบอคอปนะครับส่วนหลังถ่ายทอดสดนี่หลังถ่ายทอดสดนี่ผมชอบทางเจ้าสองแผ่นดินนะครับจะชนะทางเจ้าเพชรสุริยาสิงห์จุตุรัสนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่ผมชอบในด้านของวันนี้นะครับยังชื่นชอบในด้านของทางเจ้าสตันนะครับจินบีมวยไทยครับวันนี้จะชนะจางเพื่อไทยใหญ่นะครับสมานิชชลบุรีวันนี้จบลงไปที่ช่วงที่สองเจอกันใหม่สวัสดีครับ